โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาผิวที่เจอสารทำให้หน้าเขาพัง สิวเห่อหน้าหยาบกร้านนะคะ มีความคันเยอะมาก วันนี้เขาก็เลยฝากคำถามมามากมายเลยค่ะ ให้กับดาวว่า ช่วยถามคุณจุ๋มให้หน่อย ว่าเขามีปัญหาแบบเนี้ยหน้าเขาแบบแย่มาก เจอสารเคมีทำร้ายมากแบบอย่างรุนแรงเนี่ย ควรจะดูแลผิวยังไง หรือว่าเขาควรจะต้องรักษาอย่างไรถึงจะแบบให้ผิวเขากลับมาดูดีได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้นะคะ เมื่อเราเป็นคนโชคร้ายคนนั้นที่ได้เจอสารเคมีมาทำร้ายโดยที่เราไม่รู้ตัว การที่ผู้ประกอบการเองนะคะ เป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจหรือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ โดยที่ไม่สนใจดูแลผู้ใช้หรือว่าคือไม่ใช่หน้าเขาเองอะเนาะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเนี่ยรับกรรมก็คือผู้บริโภค อยากจะบอกแบบนี้นะคะว่าเมื่อเราเจอเป็นคนเคราะห์ร้ายคนนั้นเนี่ยวันนี้ฟังทางนี้ค่ะ คือครีมต่างๆที่มีปัญหาที่เราใช้แล้วหน้าของเราพังมามีผดผื่นขึ้นแล้วนะคะ หน้าแดงหน้าดำหน้าไหม้แล้ว หน้าลอกหน้าแสบหน้าแดงแล้ว วันนี้โชคดีค่ะมิโจเซ่ทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งออกมา ตอบโจทย์ปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาเหล่านี้ เพราะว่าจุ๋มได้พูดคุยกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาแบบเดียวกัน ตอนแรกเราคิดที่จะทำแค่ผลิตภัณฑ์ตัวรักษาฝ้ากระก็คือตัวเมลาไวท์อย่างตัวนี้ที่เราเคยพูดกันไปแล้ว แล้ววันนี้เราทำตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาค่ะ ตัว Nature Soft Skin Care สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ผิวจริง ๆ คนที่มีปัญหาที่เคยไปใช้สารเคมีอันตรายแรงๆมา หรือแม้แต่นะคะน้องดาวกลุ่มคนที่ไปชอบตากแดดอยู่ริมทะเลไม่แดดอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ช่วยได้ทำไมถึงช่วยได้ เพราะว่าเขามีสารสกัดต่างๆ มากมายเลย ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะ
เพราะว่าช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูบำรุงผิวทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นทำให้ผิวของเราดูดีขึ้นได้นะคะ แล้วก็สามารถฟื้นฟูผิวที่เสียให้กลับมาดีขึ้นได้ ผดผื่นคันต่างๆ สามารถที่จะยุบลงได้ด้วย เกิดการสร้างเซลล์ชั้นภายใต้ชั้นผิวใหม่
ค่ะ
นะคะ ลดการอักเสบไหม้แดงต่างๆนะคะ ลดผดผื่นจากสารสกัดต่างๆ มากมายที่อยู่ในนี้
ค่ะ
มีสารสกัดอะไรบ้างนะคะ มีสารสกัดจากเมล็ดทานตะวันอิตาลี
ค่ะ
ช่วยลดการอักเสบไหม้แดงอันนี้มีอยู่แล้วนะคะ มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ทราบอยู่แล้วเนาะ ดอกคาโมไมล์มีความอ่อนโยนต่อผิวใช่ไหมคะน้องดาว
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่เข้าไปในนี้นะคะ มันจะช่วยฟื้นฟูผิว แล้วก็เติมน้ำมันธรรมชาติให้กับผิวผิวที่ขาดวิตามิน
อืม
E ผิวที่แห้ง
ค่ะ
ดอกคาโมไมล์ช่วยได้ มี Evening Primrose ด้วย
ค่ะ
Evening Primrose เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเอสโตรเจนสำหรับผู้หญิงอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าผิวของเราขาดตรงนี้ไปหรือว่าหน้าที่แห้งๆกลางๆที่มันแบบ
ค่ะ
ผิวหนังที่เสื่อมสภาพ ผิวใหม่ยังไม่เกิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหน้าดูแก่มาก มีภาพน้องคนนึงให้ดูว่าหน้าเหี่ยวหน้าแก่เป็นยังไง ทั้งๆที่น้องเขาเพิ่งจะอายุ 22 23 เองอันนี้เป็นภาพของผู้ใช้จริงท่านหนึ่งนะคะ
อืม
ชื่อน้องจ๋า
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วตอนนี้มาเป็นทีมงานของเราแล้ว
เอ๊ะถ้าอย่างนี้คุณจุ๋มเราต้องมาดูก่อนไหมคะว่าปัญหาผิวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากความผิดปกติหรือว่าโครงสร้างผิวเนี่ยถูกทำร้ายยังไงแล้วโครงสร้างผิวที่ดีเนี่ยมันควรเป็นแบบไหนอะค่ะ
มีค่ะก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าถ้าโครงสร้างผิวเสียจริงๆแล้วอายุของเราอะแค่ 21 22 มันไม่น่าพังขนาดนี้แต่น้องเขาโชคร้ายก็คือไปเจอครีมที่มันเป็นสารแรงๆมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อายุ 22 เนี่ยกลายเป็นอายุ 30 40 บางคนไม่ทราบนะคะแล้วก็กลายเป็นคนที่มีคือโครงสร้างผิวมันเสียไปผิวชั้นบนนะคะมันถูกทำลายไปค่อนข้างเยอะมาก
อืมอืม อืม งั้นก็คือผิวบางลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ผิวบางลงแล้วคือมันฟื้นฟูไม่ทันพอฟื้นฟูไม่ทันสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยนะคะก็คือไหม้เหี่ยวแดงลอก
อืม อืม
นะคะสิวผุดขึ้น
หมายปกติว่าอย่างในรูปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าผิวเราเนี่ยจะเป็นชั้นๆเกล็ดชั้นๆชั้นๆดังนั้นถ้าเราใช้ครีมที่มีสารแรงๆหรือกลุ่มครีมที่แบบลอกสิวลอกฝ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คือพวกนี้นี่คือมันก็จะลอกไอ้ชั้นๆที่มันเรียงอยู่เนี่ยอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ
ค่ะ ลอกหน้าใช่ค่ะ ออกไปเลยค่ะมันเหมือนกับเราไปตัดหน้าส่วนบนของเราออกไปพูดอย่างนี้อยากจะให้เห็นภาพเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ อืม
คิดว่าการทำแบบนี้แล้วฉันหน้าใสเร็วโอ้โหผิวแข็งแรงแน่เลยจริงๆถ้าเราไปยิ่งไปใช้เจอครีมที่มีสารสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะเหมือนเราตัดผิวส่วนบนที่มันดีๆของเราที่มันควรจะเป็นสมวัยเนี่ยออกไปคอลลาเจนก็หายอีลาสตินก็หายความยืดหยุ่นหายไปหมดเลยเมื่อเราหยุดใช้สิ่งที่มันต่างผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็คือผิวของเราอะแห้งเหี่ยวแก่ก่อนวัยรูขุมขนกว้างที่สำคัญพวกสิวหัวหนองเนี่ยที่มันเจอฝุ่นละอองมลภาวะต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม อือฮะ อืม อืม อืม
มันเกิดขึ้นที่บนผิวใช่แล้วหลายๆคนปรึกษาจุ๋มว่าพี่แล้วหนูมีโอกาสหายไหม
ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม ค่ะ
คุณต้องฟื้นฟูผิวก่อนค่ะถึงจะมีโอกาสกลับขึ้นมาได้จริงๆแล้วถ้าอายุยังไม่มากนะคะโอกาสที่เกิดการสร้างใหม่การสร้างเซลล์ผิวใหม่หรือการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ยังมี
ค่ะ อืม ค่ะ
คอลลาเจนภายใต้ผิวก็จะสามารถที่จะทำให้เรามีความยืดหยุ่นได้เพียงแต่ว่าเราต้องรักษาให้ถูกวิธีก็คือ1นะคะวิธีการรักษาก็คือให้หยุดครีมที่เป็นอันตรายก่อน
อืม ค่ะ
2พักหน้าก่อนเลยอย่าเพิ่งใช้อะไรนะคะใช้
อืม
ไข่ขาวอย่างที่บอกว่าไข่ขาวมีโปรตีนกรดวิตามิน A ตามธรรมชาติช่วยฟื้นฟูผิวทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการดีท็อกผิวด้วยผลิตด้วยสารธรรมชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ธรรมชาติก่อนใช่ค่ะอย่าเพิ่งใช้อะไรเลยเพราะถ้าใช้ยิ่งใช้ผิวจะยิ่งเสื่อมหรือถ้าไปเกิดการผลัดเซลล์ผิวอีกหรือไปลอกหน้าอีกผิวก็จะยิ่งแดงยิ่งไหม้เพราะฉะนั้นให้เราหยุดแล้วก็ใช้ครีมที่ใช้ธรรมชาติบำบัด
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่นำเสนอหลังจากที่พอกไข่ขาวมาสัก1สัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
แนะนำให้ใช้ตัว Nature Soft Skin Care ก่อนนะคะเพื่อปรับฟื้นฟูสภาพผิวอย่างลงลึกถึงชั้นใต้ผิวจริง
อืม อ๋อก็ง่ายๆคือเหมือนกับ
ๆค่ะ
ถ้าผมเราอย่างเงี้ยเสียมากบางคนไปดัดไปย้อมอะไรมาแล้วผมแบบสภาพเสียมากๆเนี่ย
ค่ะ
โดยมากเนี่ยช่างเขาก็จะไม่แบบยืดให้เลยทันทีเขาก็จะมักให้ทรีทเมนต์ผมก่อนหน้าก็เหมือนกันก็คือตัวนี้ก็เหมือนเสมือนตัวแบบทรีทเมนต์ผิวหน้าฟื้นฟูผิวหน้านั่นเองนะคะ
ใช่ให้หมักให้ทรีทเมนต์ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นอาหารผิวที่มันขาดหายไปเป็นไปเติมในสิ่งที่มันควรที่จะได้รับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ หรือว่าไปเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดหายไปให้มันกลับขึ้นมา เราไม่คิดหรอกว่า คือถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะคุณดาว โดยที่เราไม่ดูแลมันนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอสิ่งที่มันจะตามมาอย่างถาวรก็คือกลายเป็นฝ้าถาวรฟื้นใหม่ไม่ได้
ดังนั้นถ้าหากว่าท่านใดนะกำลังฟังอยู่และตัดสินใจอยู่รีบโทรเข้ามานะคะมาปรึกษาเจ้าหน้าที่นะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะหรือมีเบอร์ไหนที่คุณจุ๋มแนะนำบ้างคะ
เบอร์นะคะรีบโทรเลยนะคะ 0923677341 ถึง 42 นะคะ 0923677344 ถึง 45 นะคะ 0817502787 นะคะ อันนี้รีบโทรเลย เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รอสายอยู่หรือติดต่อกับเราที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ